สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง
สวัสดีครับ
ATH Channel นะครับผมกับพบกันอีกครั้งกับการ reaction ครับ วันนี้เรามา reaction นะครับผมซีรีส์เรื่องใหม่ของทาง True นะครับผมจากทาง True CJ True Co กับ CJ นะครับผมกับ CJ คือบริษัททางเกาหลีเนาะ
อืม
ถ้าเรารู้อยู่แล้ว CJ เนี่ยก็คือเป็นคนที่ทำซีรีส์เกาหลีเยอะมากเลยในเกาหลีนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เขาเป็นช่วงที่เขาเอาซีรีส์เก่าๆของเขาอะกลับมาทำรีเมคใหม่ในเวอร์ชันไทยเนาะที่เราจะเห็นไปแล้วเรื่องนึงคือ
อืม
Let's Fight Ghost ที่น้องเซนเล่นนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งชื่อเรื่องว่า
อือหือ
I Need Romance นะครับก็คือเคยมีเคยมีไปแล้วในอดีตนี่ก็กลับมาทำใหม่นะครับผม
ครับ
ซึ่งน้องนิวเนี่ยก็กลับมาร่วมงานกับทาง True CJ ใหม่จริงๆน้องนิวเคยเล่นกับ True CJ มาแล้วรอบนึงเป็นภาพยนตร์ของทาง CJ ชื่อเรื่องว่า
อือหือ
Classic Again ก็คือเอาเรื่องคลาสสิกอะมาทำเป็น
อืม
Classic Again ในเวอร์ชันไทยทำใหม่นี่ก็เอามาเป็นเวอร์ชันซีรีส์ของเขาก็คือเป็นเรื่องชื่อว่า I Need Romance นะครับผมกับชื่อไทยว่ารักใช่ไหมที่หัวใจต้องการนะครับก็ได้น้องนิวมาเล่นคู่กับพี่แพนเค้ก
It's romance อืม อื
อืมเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันแบบนี้เนาะซีรีส์ต้องเป็นผู้หญิงที่อายุเยอะกว่าได้กับน้องน้อยกว่าอะไรอย่างนี้เป็นอมตะ
ม อืม ฉันก็อมตะนะแต่ฉันต้องเสียเงินบ้างบางส่วน
ต้องเติมต้องเติม
เออไม่มีอะไรได้มาฟรี
เออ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 อ่ะทีนี้ก็ต้องมาดูกันว่าคอนเทนต์จะเป็นยังไงซึ่งคอนเทนต์เนี่ยเราอาจจะไม่ react นะครับผมแต่ก็มาดูตัวอย่างกันก่อนเพราะเห็นว่าน่าสนใจนะครับผมซึ่งเออตามตามตาม
ครับ
plan เขาจะถ่ายวันจันทร์อังคารทุกๆสองทุ่มเริ่มยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนะครับผมก็คือเดือนหน้านี้เองนะครับผมก็รอติดตามดูกันได้ทางช่อง True Asian Series นะครับผมแล้วก็จะลง
ครับ
Netflix ด้วยซึ่งพวกเราเดี๋ยวไปดูใน Netflix อืม
ใช่
ก็แล้วตามกันได้อ๋อใครมี True ไอ ดี ก็ดูได้อืมโอเคเราไปดูตัวอย่างกันว่าตัวอย่างน่ารักไหม
ออกจอใหญ่เลยไหมอะ
ฉันจะบอกอะไรให้นะ ไม่มีใครรักฉันเลยสักคน แล้วฉันก็ไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะให้ใครมาดูแลฉัน ฉันชอบอยู่คนเดียวมาก
ชื่อกันเดียวมาก
เป็นแบบ romantic comedy เหรอ
โรแมนติกนะว่าโรแมนติกไม่ comedy
เครื่องดนตรีชิ้นแรกที่ผมรู้จักเนี่ยคือเปียโน คนที่สอนผมเนี่ยเขาไม่ได้สอนผมเล่นเปียโน แต่เขาสอนผมให้รู้จักว่าดนตรีเนี่ยมันเชื่อมต่อกับหัวใจยังไง
เข้าใจไหม
ผมกลับมาแล้วประเทศไท
ผมสัญญากับจุ๊บแจงว่าผมจะกลับมาหาเธอ
ย
คุณรู้จักฉันเหรอ
จุ๊บแจง
จุ๊บแจง
ทำไมบ้านสะอาดขนาดเนี้ยแม่ฉันคงบอกนายว่าให้นายมาอยู่ได้ตามสบาย ฉันไม่โอเค เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมาเจอกันอีก จบนะ
คุณเปลี่ยนไปนะจุ๊บแจง ที่คุณบอกผมว่าคุณมีแฟนแล้วอ่ะ ผมว่าคุณโกหกนะ แล้วมีใครรักคุณบ้างไหม
ยายสัตว์เปลือกแข็ง
สัตว์เปลือกแข็ง
แค่ทำตามที่บอกมันยากมากหรือไง
ว่าทำไมไม่มีแฟนสัตว์เปลือกแข็งดุอย่างกับหมา
แต่ถึงจะไม่มีใครรัก ฉันก็อยู่ได้ คนเราพอโตขึ้น มันก็เจอแต่เรื่องแย่ๆ ความคิดคนเราก็จะเปลี่ยนไป
ผมก็ว่างั้นแหละ
อืมพอจะเข้าใจละ
คนคนนั้นเปลี่ยนไปมากจริงๆ ถ้าเป็นไปได้ ผมจะทำให้เธอกลับมาเป็นคนเดิม
จริงๆนิวเล่นเปียโนเป็นปะ
ไม่เป็น อยู่เล่นแค่ดนตรีอะไรไม่เป็นเลย ก็ถือว่าเป็นงานที่ท้าทายมากประมาณหนึ่งของน้องนิวเลย เพราะว่าเราเห็นเขาได้มีช่วงนึงที่เขาไปซ้อมกีตาร์ซ้อมเปียโนมาเพื่อให้เข้ากับบทแล้วมันดูเล่นแบบเหมือนคนเล่นเป็นจริงๆ
อืม อืม
แฮมว่าเป็นโทนที่มันเป็นหนังโรแมนติกแฮมว่ามันเป็นหนังที่ซึ้งอ่ะ
แต่ดราม่านิดนึงนะ
อืม ดราม่าดราม่าใช่ใช่ใช่ <laughs> ร้องไห้
ไม่คือพี่เข้าใจนะเวลาคนเรามันใช้ชีวิตอะมันเหมือนเจอสภาพแวดล้อมหรือคนที่เราอยู่ด้วยในสังคมอะทำให้เราหมดความรู้สึกที่เราจะสงสารเราเป็นคนดีแล้วเราทำเหมือนแบบ
อืมอืม มันเปลี่ยนไป มันชิน ชา
self protection ทำให้เรารู้สึกเราต้องทำตัวให้เข้มแข็งจริงไม่ใช่เราไม่แคร์นะเราแคร์แต่เรากลัวว่าเราจะต้องเจ็บซ้ำซ้ำซ้ำอ่ะ
เหมือนกับผิดหวังความรักหลายๆครั้ง
อืม
แล้วก็สร้าง barrier บางอย่างเพื่อ protect ตัวเองว่าจะไม่เจอแบบนี้อีก
ใช่
ฉันต้องก้าวร้าวขึ้น ฉันต้องแข็งแกร่งขึ้น
ใช่ปกป้องตัวเองแล้วก็ทำให้ทุกคนแบบรู้สึกว่าฉันเข้มแข็งฉันอยู่ด้วยตัวเองได้
อืม อืมแล้วพอคนอื่นหรือว่าเรื่องพอแล้วก็มันก็ติดจากเรื่องนี้ไปอยู่ในเรื่องงานด้วยพอมันแยกกันไม่ออกมันคือชีวิตพอมันแยกกันไม่ออกพออยู่เรื่องงานมันก็ทำให้ตัวเองกลายเป็นคนที่เหมือนกับเชนเย็นชากับทุกสิ่งไปในตัว
ใช่มันคือชีวิตไง อืม ทำไมทำงานกับอีกคนนี้ยากจังเลยมันไม่มีปัญหาทำไมพูดจาแรงไม่เข้าใจไม่เห็นอกเห็นใจคนอื่นบ้างเลย
อืม และคนพวกนี้ก็จะทำงานเก่งด้วยนะเออแต่แค่รู้สึกว่าฉันจะไม่ได้แคร์
อืม คือเขามีความเด็ดขาดไง
ไม่ได้แคร์ความรู้สึกของคนอื่นอย่างเงี้ยอืม
อืม อาจจะเน้นที่งานมากกว่าความรู้สึกของคนที่ร่วมงานด้วย
อืมมันก็ทำให้แบบคนอื่นก็จะมองเขาเป็นแบบตัวร้ายอะไรเงี้ยอืม
อืม ส่วนนิวก็มาเป็นเด็กที่
เป็นเด็กที่รู้จักเขาอยู่แล้วตั้งแต่เด็กและคิด่ว่าเขาเป็นคนที่ฉันตามหามาตลอดเฝ้ารอ
ใช ยังติดภาพตอนที่ยังเป็นเด็กเขาก็เป็นคน nice คนหนึ่งดูแลเราแล้วก็เหมือนให้
น่ารักอืม
inspiration บางอย่างในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
เรียนดนตรีก็เพราะเขาทำอย่างต่างเป็นนักดนตรีต่างๆก็เพราะเขาอย่างเงี้ยตัวเองก็สนใจดนตรีมากเพราะนิวเล่นบทนี้เป็นบทที่เหมือนกับเป็นนักดนตรีด้วยอะไรเงี้ยอืม
อืม พี่ชอบเขาตอนขึ้นซูเปอร์อ่ะมันคือเหมือนเขาพูดประมาณว่ามันเป็นความรักครั้งแรกของเขาแต่มันจะเป็นความรักครั้งสุดท้ายของเธอ
อืม อืม อืมอืมอืม
โอ้ย
อ่ะก็คือเป็นเรื่องราวของผู้หญิงเนี่ยของของตัวแพนเค้กในชื่อว่าณใจนะครับผมก็เป็นสาวอายุสามสองก็จริงๆอายุแพนเค้กเลยนะ
ประมาณนี้ป่ะเออ
เออประมาณนี้สามสองอะไรเงี้ยเออประมาณสามสองสามสามอายุแพนเค้กแล้วก็เออตัวนิวเนี่ยเป็นพระเอกชื่ออารานอารานเนี่ยก็เป็นแบบเป็นนักอัจฉริยะในการแต่งเพลงอายุยี่สิบหก
แต่ตอนที่เขาเป็นเด็กเขาดูอายุไม่ได้ดิบกันขนาดนั้นนะ
ห่างกันดิฟกันหกปีก็ก็ได้อยู่นะเพราะว่าตอนเด็กก็เหมือนกับว่าเด็กผู้หญิงก็เหมือนกับจะเป็นแบบอาจจะเป็นปหกเขาอยู่ปหนึ่งอะไรเงี้ยมันห่างกันมันหกปีนะก็ก็ก็ได้อยู่อะไรเงี้ยอืมอืมอืมแล้วก็ด้วยความที่เหมือนกับเออเขาบอกว่าในบทก็คือเหมือนกับอารานต้องย้ายไปอยู่เมืองนอกสิบเจ็ดปี
อืม หรอ อืม อืม
อ่ะสิบเจ็ด ปีกลับมา ยี่สิบหก ก็ย้ายไปตอน เก้า ขวบอ่ะถูกไหมแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ก็เลยกลับมาแล้วก็มาเจอพี่คนนี้ แล้วก็ได้เป็น
อืม
กลับมาทำให้พี่คนเนี้ยกลับมาเป็นเหมือนกับคนที่เขารักเหมือนเดิมมาแหละอืมก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เข้ามาอยู่ในชีวิตแพนเค้กอะไรอย่างเงี้ย
อืม จริงๆถ้าวันหนึ่งนะณใจเองได้เจอคนที่เป็นคนดีจริงๆอ่ะ
อืม
เขาก็อาจจะยอมกลับมาเป็นคนปกติอีกคนนึงก็ได้นะพี่มองว่า
อืม แฮมว่าด้วย
ด้วยพื้นฐานไม่มีใครอยากเป็นคนแบบนั้นหรอก
แฮมว่า มันไม่มีใครอยากเป็นคนแบบนั้นแฮมว่าเหมือนที่เราบอกคือด้วยความที่เขาสร้างเกราะบางอย่างเพื่อปิดบังตัวเองไปแล้ว
อืม
วันหนึ่งทำให้เกราะมันกระเทาะออกมาได้เนี่ยมันต้องมีคนที่แบบมันเข้าไปถึงตุ
เขาจริงๆอ่ะ
คือมันผ่านเกราะต่างอย่างไปหาเขาข้างในได้จริงๆอ่ะถึงจะ
ทำลายเข้าไปอยู่ใน comfort zone ของคนคนนั้นให้ได้อ่ะอืม
อืมพอเข้าไปอยู่ได้ปุ๊บอะเดี๋ยวเกราะมันค่อยๆแตกมันก็จะกลับเป็นคนคนเดิมเองอย่างเงี้ยอืมแล้วว่าสุดท้ายมันจะทำให้ผู้หญิงคนนี้กลายเป็นกลายเป็นเจ้านายใจดีกลายเป็นผู้ร่วมงานที่ใจดีคือทุกอย่างมันจะปรับหมดอะไรเงี้ย
คือชีวิตมันมีความสุขอ่ะมันมีผลกับทุกอย่าง
อืม
ที่ตอนนั้นเขาทำอยู่
อืม
ซึ่งถ้าเกิดตอนนั้นเขารู้สึกไม่ดีเขาผิดหวังเขาเสียใจมันก็จะมีผลกับสิ่งทุกอย่างที่เขาทำอยู่ตอนนั้นเหมือนกันอืม
อืม ซึ่งสิ่งนี้ว่าน่าสนใจมากแล้วแต่ถ้าว่าซีรีส์บางคนอ่ะถ้าใครดูเกาหลีมาแล้วจะรู้ทางต้นรู้แล้วว่าตัวละครจะเป็นยังไงเดี๋ยวรู้ต้นตอนตอนจบจะเป็นยังไงแต่คิดว่าในเวอร์ชันไทยน่าจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างแต่
อืม ใช่ เพื่อให้มันเข้ากับยุคสมัย
ใช่แต่คงไม่ได้ปรับเปลี่ยนมากด้วยความที่ทาง CJ คงมาคุมธีมคอนเทนต์อยู่ประมาณนึงแต่คิดว่าก็คงจะปรับเปลี่ยนในรูปแบบที่มันอยู่กับเมืองไทยรูปแบบบริบทต่างๆที่มัน
ให้มันเข้าแล้ว make sense make sense ที่สุด
มัน make sense มากขึ้นอะไรเงี้ยเออเพราะคงตอนนั้นคงมีข้อผิดพลาดบางอย่างคงได้แก้ในงานชิ้นนี้อะไรเงี้ยก็คิดว่าน่าสนใจแล้วดูอย่างเงี้ยดูมาถ้าคนไม่เคยดูเวอร์ชันเกาหลีมาก่อนอะเวอร์ชันเกาหลีก็เก่ามากแล้วอะถ้าไม่เคยดูมาก่อนครับว่าไปดูเนี่ยก็น่าจะน่าสนใจมากๆแล้วว่าด้วยความที่แพนเค้กเอยก็เล่นแสดงดีอยู่แล้วเล่นนิวอย่างเงี้ยครับว่าเป็นอะไรที่ท้าทายมากที่จะดูน้องนิวมาเล่นในบทที่เป็นนักดนตรีอัจฉริยะอะไรเงี้ยครับว่าตัวเขาก็ท้าทายตัวเขามาก
อืม อืม แล้วเป็นแบบ มันต้องเป็นคนที่แบบมีใจที่จะอยากจะเอาชนะแต่ในชนะที่แบบหวังดีอ่ะ
อืมแล้วดู
อืม
moment ดิเวลาน้องนิวเขาเล่นเขาจะดูมีความแบบ
เฮ้ยบางมุมเขาดูเป็นโอป้าอยู่นะ
นุ่มนวลเออดูโอป้าดูแบบดูอบอุ่นอะไรเงี้ยเออเป็นอะไรที่แบบ
อืม ผมเขาจะมีแบบเซอร์ๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เขาแบบดูแบบว่าพร้อมจะดูแลคือรู้สึกว่าคือคือตอนที่ออกมามีคนบอกว่าฉันจะเป็นจุ๊บแจง
อืม และจริงๆนะพี่ว่าด้วยความที่เขาเล่นคู่กับแพนเค้กซึ่งแพนเค้กอะก็เป็นดาราที่เก่งคนนึงนะการแสดงเขาอะพี่ว่าเขาจะช่วยส่งเสริมกันและงานแสดงออกมาต้องดีมาก
เออ ใช่ใช่ เขา ใช่ ใช่แล้วแล้วช่วงที่น้องทำเรื่องนี้นะน้องก็คือเล่นถ่ายสี่เรื่องพร้อมกันน่ะ
อืม อืม
คือน้องคือแบบก็คือเก่งมากนิวทำเจ็ดวันทำงานแปดวันอะคือช่วงนั้นอะคือเหมือนกับ
อืม ถ้าไม่ได้นอนเลยมั้งนะ
อืมก็คือแบบคือโฟกัสกับทุกๆบทมากแล้วก็เหนื่อยมากก็หวังว่าทุกคนที่ชอบน้องนะครับผมแล้วก็ไม่เคยดูเรื่องนี้นะครับก็ลองไปดูเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่น่าติดตามมากอีกเรื่องนึงนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับดูได้ทาง
ครับ
True ไอ ดี นะครับผมแล้วก็ Netflix นะครับผมวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ช่อง
ครับ
ATH Channel ลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามการฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับติดตามได้สี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook นะครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามกันนะครับกับช่อง
ครับบ๊ายบาย
ATH Channel นะครับผมถ้าอยากเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพราะรู้ไหมครับว่าตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนดูเนี่ยยังไม่ได้ subscribe ให้พวกเราเลยช่วย subscribe ให้พวกเรานิดนึงนะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเพื่อให้เรามีกำลังใจในการทำงานต่อไปนะครับผมแล้วก็ถ้าใครชื่นชอบติดตามได้สี่ช่องทางนะ YouTube Instagram Twitter และก็ Facebook ครับหรือจะดูคลิปอื่นๆต่อไป
Facebook
ข้างล่างนี้ก็ได้นะครับผม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามกันอีกครั้งวันนี้ไปก่อนนะครับ